นก เออวนบินหายไปแล้ว
รู้สึกว่า quest มันนี่เหมือนแบบไออุมบ้านี่เหมือนแบบเป็น quest เหมือนแบบไอเนี่ย King of Coin อะ เหมือนเรามาช่วยมันพัฒนาเมืองหรือเปล่าวะ quest อะใช่ไหม
เออเราไม่ได้มาฆ่ามันนะคือเราเหมือนมัน
เออนั่นแหละดูเหมือนแบบมาช่วยซะส่วนใหญ่
ใช่
เพราะว่ามันก็ไม่ได้สนใจพวกกอนดอร์แล้วอะใช่ไหมมันบอกอยู่เพราะว่าตอบมันก็จะแค่ดำเนินการ
คือแบบว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกับมันโดยตรงอะไรเงี้ย
ของอุมบ้าไปเรื่อยๆใช่ใช่
ไม่เหมือนกับไอ้กลุ่มเดิมไอ้คัสตามีเราโหตรงๆ
ใช่ใช่
ไอ้นั้นโดนไฟโดนไฟ เปิดเกาะไปหนึ่งดอก ทำไมคุณว่าชอบเรียกหมีวะหมีมันทำอะไรวะ
เออนั่นดิ
หมีมัน
มันช่วยแทงไหมล่ะ
ตบแรงไง
อ๋อเป็น skill มั้ง skill โจมตีหรือเปล่า
อ๋อ ให้โจมตีบอลแรง
ท่าตบของหมีอะ เออ
ก็จบแล้ว แล้วตัวนั้นมันก็แบบยืนรอนะมันก็ไม่กลัวเราฆ่ามันเลยนะยืนบอกทาง
เออ ความยาง
ไปพร้อม อ๋อเดี๋ยวนี้ของมินเทลมันแก้ได้ทีละ2ช่องเลยเว้ยนึกว่าช่องเดียว ปรับแล้วนี่หว่า
เออ
รีมูฟทีละ2ช่องก็เยี่ยมเลยดิ
เดี๋ยวใครมันอยู่ตะไกลเลยวะน่ะ
ฮันเตอร์ป่ะ แต่กูอยู่ไกลๆ
ไปอยู่ไกลเลยดึงมาได้
ยืนไกลมา ยืนไกลแล้วเหนื่อย
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ตอนนี้ยังไงนี่ไม่ได้คูลดาวน์อยู่ เออเยี่ยม
ปึ๊บ
เดี๋ยวมาเตอร์มาหลบข้างๆหน่อย ผมจะดึงแล้วนะ สมอนฉาด้วยใช่ไหม
ก่อไปหนึ่งดอก ปึ๊บ มีผีมาเลย โอ้หมดแล้ว
หมดเลยเยี่ยม
เอาแสดงว่าไอตัวมินิมอสที่มันอยู่ฝั่งซ้ายนี่นะมีตัวเดียว
ใช่ใช่ฮะอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรวอวอไม่รู้ <laughs> เอออีกไอ้ฝั่งขวาเนี่ยเป็นวอ
Q red mark first เดี๋ยว mark ก่อน red mark
อย่าลืมเอาหัว
ready check
Ready check
เดี๋ยวรอโอเคเขียวแล้ว จะได้ เตรียมแก้3โอเค โอเครอบนี้มันยิงถูกละเอ้ยหลบท่าอะไรวะ ลูกหลุดไปตัวหนึ่ง
เฮ้ยมีหลุดป่ะ
หลุดไปตัวหนึ่ง
โอเค ดึงกลับมาแล้วดึงกลับมาแล้ว
โอเค
กลับมายังอ่ะ
ไปละ
เออกลับมาแล้ว
ไอตัวนี้มันนั่นน่ะมันยิงไกล
เออ เฮ้ย อุ้ยเกือบ
ทันเปล่า โอเค
ทันอยู่เกือบไปนิดเดียวเมื่อกี้
ไม่ทันบอกเดี๋ยวช่วยกดให้ เดี๋ยวประมาณครึ่งหลอดใช่ไหมครึ่งหลอดเดี๋ยววิ่งไปฝั่งมาแล้ว ลูกน้องมาแล้ว อ๋อเยี่ยม เริ่มคล่อง
ทีนี้คิวแอดก่อนไม่งั้นมันฮิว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 บอสเออ
QS
เฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เนาะ
สวยแล้วสวยแล้วโดนบอกว่า
เดี๋ยวมาวะ
โอ้ยดีนะเมื่อกี้ รู้สึกว่าเกือบ เกือบเกือบ
โอ้
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยสกัดปึ๊บ
ผ่านผ่านผ่าน
ดู creeper หินเพียบเลยเนี่ย
เกือบไป มีอะไรหลุดไปไหม ไม่มีนะ
ไม่มีแล้วไม่มีหมดแล้ว เดี๋ยวประมาณ 30% นะเดี๋ยวระวัง surge
โอเคฮะ
ใกล้ละ
มีไฟออกมาปะเฮ้ยลบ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 
มายัง surge มาแล้วลบ surge แล้ว surge แล้ว surge มาโลด เฮ้อ ไม่ตายไม่ตาย กัดแหลกลาน โอ้ยเอ้ย surge ทั้งหมดอีกเหรอ อะไรวะอ๋อมัน surge อ๋อมัน ตัวชนกันมัน surge ไงเหมือนนั่นน่ะเหมือนไอ้นั่นน่ะ เรโมชาร์น่ะ
เอออาจจะอย่างนั้นนะ อย่าไปตัวใกล้กันนะ <laughs> นี่ไม่งั้นแบบ
ต้องกระจาย
ช็อตคู่อะช็อตไปเรื่อย
วันมอวันมอป่ะ
ๆอ่า
เอ๊ะเราต้องอีกกี่รอบ ใช่อีกรอบหนึ่ง นี่ไงของแต่งบ้านได้ต้นไม้เอาไหม
อืม อ๋อเอามาก็ได้ฮะเออ
ต้นไม้ ไม้ ว้าวได้แหวนได้หมวกฟ้า โอเค
Thank you ครับ อ๋อต้นไม้ ต้นปาล์ม <laughs>
โซลิแทร์
repair เลยนะ จะพังละ
นีดไหม คุณโมนีดไหม เอาไหม คุณยูเอาอะเลนเอ็กเทนเพิ่มระยะฮิว10 เมตร
เออเอาอะไร เอา
ในรอบนี้ดีกว่ารอบเมื่อกี้
เออ